โอเค ลุยข้อแรกก่อน อันเนี้ยมันคือฐานเหมือนกัน คูณกัน สังเกตไหม เราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยค่ะ จะได้2กำลังเท่าไหร่ กำลัง7ทันไหม ข้อ2ถามว่ามันฐานเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันนี่คือต้องเหมือนกันทั้งเครื่องหมายและตัวเลขนะ อันนี้นับว่าฐานไม่เหมือนกันค่ะ อย่าเพิ่งทำอะไรกับมันทั้งนั้นนะ ฐานไม่เหมือนกัน ถามว่าอ้าว แล้วทำไงอะคุณน้ำ คิดทีละก้อนสิ เห็นเครื่องหมายลบตรงนี้ป่ะ เครื่องหมายลบตัวนี้นะ เห็นกำลังของมันป่ะ มันเป็นลบที่ยกกำลังอะไร กำลังคู่ไหม ใช่ไหม กำลังคู่ กำลังคู่เกิดอะไรขึ้น เครื่องหมายลบจะยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว มันมีค่าเท่ากับ3กำลัง4เฉยๆค่ะ กลายเป็นว่า อ๋อ แสดงว่ามันไม่มีเครื่องหมายลบ มันก็กลายเป็นฐานที่เป็นไงกันละ เหมือนกัน ข้อนี้เลยได้3กำลัง7โอเคนะ อ่ะ ถัดไป ข้อ3ล่ะ อ่ะ อยากให้คิดตามแล้วก็เขียนแล้วก็ฟังทำไปพร้อมๆกับครูน้ำเนาะ เลข4เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะอย่าง ยังใช่ไหม เลข8อ่ะ ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนค่ะ 4เนี่ยมันมาจาก2คูณ2ได้4ใช่ป่ะ ยกกำลัง3นี่คือ4กำลัง3นะ8เนี่ยมันมาจาก2คูณ2คูณ2ได้8คราวนี้2คูณ2คือ2กำลัง2ซ้อนกำลัง3แล้วก็อันนี้คือ2คูณกัน3ตัว เขียนแบบนี้นะ ตามสมบัติเมื่อกี้คุณน้ำสอนแล้ว กำลังซ้อนกันจับมันคูณกัน มันจะได้กำลัง6กับกำลัง3แล้วก็ย้อนไปใช้สมบัติข้อแรก ก็คือได้2กำลัง9ค่ะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ทันนะ โอเค ไปที่ข้อ4ค่ะ อ่ะ อันเนี้ยไม่ยากหรอก เราทำมาแล้ว ถามว่า125มาจากเลข5คูณกันกี่ตัว 3ตัวใช่ป่ะ มันคือลบ5คูณ5คูณ5หรือถ้าเรานับว่าในวงเล็บมีเลขอยู่3ตัวก็คือเลขคี่ใช่ไหม เอาลบใส่ไปในวงเล็บยังได้เลย นี่ ทันป่ะ เราเรียนแล้วเนาะ อันนี้เมื่อกี้คุณน้ำอธิบายละเอียดแล้ว เพราะฉะนั้นเราเขียนใหม่ได้แบบเนี้ย ปรากฏว่าไอ้3เลขนี้มีฐานเหมือนกันแค่2ก้อนแรก ก็ไม่เป็นไร เราก็ยุบแค่2ก้อนแรกที่ฐานเหมือนกันสิ ยุบเลยนะ ฐานเหมือนกันใช่ไหมครูน้ำยุบนะ -5 เลขชี้กำลังเอามันมาทำอะไรกัน บวกกัน เอา3บวก7ได้10ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ สามารถที่จะทำต่ออีกได้ไหม ได้สิ ใช่ปะ เพราะว่าเราเห็นว่า เอ้ย มันเป็นลบนะ แต่ว่ากำลังของมันคือเลขคู่ปะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นต้องใส่ลบไหม ไม่จำเป็นค่ะ เขียนได้แบบนี้เลย มันจะกลายเป็น 5 กำลัง 12 ทันทีเลย เคลียร์นะ เรียบร้อยนะ